ฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบสาม ขวบทั้งที แต่นายแดนก็ดันหาทางมามูลนิธิสร้างสรรค์เด็กไม่เจอ จนต้องพึ่งบริการพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ เพื่อมาให้ทันเพื่อนร่วมก๊วนที่มารออยู่ก่อนหน้า ส่วนพี่บีมไม่ว่างก็เลยส่งคุณพ่อกับน้องบัวมาช่วยแทน สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆน่าดู แถมงานนี้นายแดนยังควงคุณแม่โชว์ฝีมือทำส้มตำให้น้องๆได้ชิม ส่วนของขวัญสำหรับปีนี้ก็ถือว่าพิเศษสุดๆ เพราะคุณพ่อคุณแม่ทุ่มทุนสร้างห้องทำงานที่มีทั้งห้องตัดต่อห้องทำเพลง และฟิตเนสให้ใหม่เลยค่ะ
ให้ห้องทำงานผมครับ ขอมานานมากครับได้ก็สร้างให้สักทีครับ
แล้วเมื่อไหร่คุณแม่จะอนุญาตให้ลูกชายมีแฟนได้สักทีละคะ
จริงๆแม่อนุญาต
อนุญาตมานานแล้วครับ
ค่ะอนุญาตมานานแล้วค่ะ แต่เขายังไม่ตัดสินใจเอง
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ถึงคิววันเกิดครบ ยี่สิบหก ปีของนายบีมบ้าง โดยคืนนี้ทั้งคู่ยังมีคิวบินไปทำงานและฉลองวันเกิดร่วมกันไกลถึงทิเบต นานกว่า สอง สัปดาห์เลยค่ะ
วันเกิดพี่บีมแล้วมีของขวัญแรกให้กันเลยยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวไปต่างประเทศด้วยกัน เดี๋ยวคงไปซื้อแลกกันที่นู่นเอานะครับห้าบาทสิบบาทนะครับ แลกกันไป
ไม่ค่อยงกเลยนะ